อีพายุน มึงออกไปแลนด์ด้วยหกโมงแล้ว ลุก มึงต้องมาเหลือกตาใส่ย่ายปิดแอร์แล้ว ย่ายไรออกไปนอนมึงกับแม่ลีนอนอยู่ในนี่เนาะเออออกไปแลนด์นะลุก มึงต้องมาเหลือกตาใส่ ลุกมา มันตื่นได้แล้วมันเช้าแล้ว ลุก ว่าแล้วมันเหลือกตาใส่อยู่ ลุกมาแล้วนางพยุนเร็วๆมาทำตัวอื่นอย่างนี้เห็นทุกวันเออลุกเออพยายามหน่อยเออลุกเออ เออต้องอย่างนี้ทำตัวขี้เกียจได้ไผมึงนี่ออกมาจากนอกบ้านหน่อยมาทางนี้เลี้ยว มาเดี๋ยวยายให้ออกไปทางนู้นนะทางนี้อ้วนต้องห่องเนี่ย ตั้งยานนี่นี่นี่เปิดประตูแล้วไป ไปวิ่งตอนเช้า คอยดูนะมันจะไปวิ่งแป๊บเดียวแล้วมันก็กลับเข้ามา จะได้สดใสไป หุ่นจักแลนนะมึงอ่ะ กูเสียค่าไก่มึงไงเด้ล่าสุดน่ะไม่คิดว่าตัวอ้วนแบบนี้มันจะวิ่งเร็วขนาดนี้ ไปวิ่ง ลงมา ลง มา เจ้ามึงคือกันออกมา ออกมา บรรยากาศกำลังดีอะสูไม่ขี่ข้านนะ เห็นบอลได้ย่ายเอื้อนนะ ต่างบางอย่าง เออหุ่นจักยางนะไปวิ่ง วิ่ง วิ่งไม่ให้เดินวิ่งอีกนิดนึงไป สดใสหน่อยดูดิเช้าอันสดใส บรรยากาศสดสวย ต้องมาเอาเก้าอี้ให้มันอีก ให้มันมา ชมบรรยากาศมาเอามาให้แล้วมา มาเร็วๆมานอนดูบรรยากาศเร็วๆ มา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 ข้อสาก เร็วกว่านั้นเร็วกว่านั้น บรรยากาศตอนเช้าดีๆมึงไปนอนทั้งในบ้านน่ะนะยายเอิญออกมากับลูกจักออก เร็วกว่านั้น มามาขึ้นมานอนเออโอเค นั่งชมบรรยากาศแหละ น่าเห็นมาพระมาแหละเห็นมาน่ะ เออนั่งทักทายพระแน่
ว้ายพระ มันลงไม่ได้เลยตันไปหมดมันต้องสไลด์ลงอย่างนี้ โอ้ โอ้ไม่ทันไม่ทันใส่บาตรแล้วกูวันนี้ไม่ทันใส่บาตรแล้ว โอ้พระไปแล้ว ไม่ทัน ชิบหายแล้วติด เอา เอา ไม่ทันดูพระเลย ชิบหายแล้วช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้ติดออกไม่ได้แล้วโอ้ช่วยด้วย เอาไม่ทันพระ ไม่ทันเลยวันนี้เอาติด เอาเวรกรรมแล้วพ่อยังไม่ช่วยอีก ช่วยเลยค่ะ หมาติดหู ช่วยด้วย ลงไม่ได้ <laughs> ช่วยด้วยค่ะขึ้นได้ลงไม่ได้ค่ะ ช่วยตัวเองไม่ได้เลยชิบหายแล้วทำยังไงวะเออต้องตายกันไปข้างหนึ่งโอ้มันขึ้นแล้วเว้ย สากไม่ทันใช่ไหม สากไม่ทันพระใช่ไหม โอ้ไม่ทันเลยวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูใหม่ก็ได้หรอก
มึงมาบัดท่านเพิ่นว่างันเพิ่นไปบิณฑบาตเมื่อหน้าจะมาเบิ่งพระเนาะ